Happy birthday
เออ
Happy birthday
โอ้สมจริงสมใจกันนะเออเออเดี๋ยวขึ้นไปบนขึ้นไปบนเออ
ถอดรองเท้า
โอ้ ยสมจริงสมใจอยู่เลยโอ้เออ
ไม่ลื่น อันนี้ร้องจริงเลยนะนี่ น้ำเข้าตา
ตกใจเหมือนกันเลยไอ้เจเอ็มอุ้ย
Happy birthday
เออโอ้ ย
Happy birthday
หล่อมากเลยค่ะ
Happy birthday to you
ให้กูเป่าเลยไหมอีกรอบไหมอีกรอบไหม
Happy birthday to you
เออโอ้ลงทุนด้วยเหรอเอาจะออกไหมเนี่ย เอ
Happy birthday to you
อว่าตกใจเหมือนกันนี่ ฮะ
Happy birthday Happy birthday
โอ้เอากัดแรงขึ้น
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดค่ะครูใหญ่
โอ้
นะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
เออ ครับโอ้คุณมีความสุขอ่ะมันก็ไม่ต้องการคนเยอะแต่
คุณยายค่ะมีสะพายบนด้านบน
ให้คน ให้คนให้คนอยู่อ่ะมาร่วมงานคุณมีความสุข
อุ้ยคนแสดง
ค่ะโห
เออ
โดนตาด้วยนะประเด็น
อุ้ย ผม
หัวเลย
เหนียว กระเป๋าใหม่ค่ะครู
หวังว่าครูเซฟจะไม่ขโมยนะคะ
อืมโอ้ไนกี้เลยโอ้โหรู้ว่าคุณชอบเกมนี้ด้วย โอ้
หนูเห็นครูกินตอนเช้า
เออ พอคุณไม่กินอาหารเช้ามันต้อง
ครูคะอันนี้ของ
อืม
นี่ค่ะ
ของใคร
ของฟาง
ฮะ
ของฟาง
สั่งเอาให้ค่ะ
อืม
ฟางเอาให้ค่ะ
ไม่รู้อะไรไม่รู้เนาะ
อุ้ยตาลืมไม่
รู้สึกว่าหนักๆเนี่ยรู้สึกว่าหนักๆ
ตาไม่หลับ
ลองเปิดค่ะ
เออ
เราเปิดค่ะ
เออลองเปิด
ลองเปิดด้วยค่ะ
เออ
ให้ครูเปิดกัด
ไอ้กัดเปิดให้เลย เออ
เด้อ
อันนี้แบบมันเท่มากเลย
มันเท่มากเลย
โอ้นี่อันนี้ด้วย
ข้อแถม
เองแกะไป
เองหนัก
เออ
เพื่อขวด
ไป
ขวดเขียว
แทมเหนียวอ่ะ แทมแทมแทม
โอ้ไหนโอ้ของรักของกูเลยเนี่ยโอ้โอ้กูกินทุกวันเลยดิ
ตาม
เองตอนนั้นมันลืมตาไม่ขึ้นจริง
แต่มันขึ้นโอ้ย
ครูต้อง
ๆเขา
กระเป๋าอันนี้นะคะ
เขาเป็นคนทำเองเขาก็
เออเอาของใครนี่ใครซื้อให้
พวกเราทุก
ขอ
พวกเราทุก
คน
โอ้เออใช้ให้รู้ถึงกว่ามันจะหมดสภาพถึงเปลี่ยนใหม่ไอ้กระเป๋านั้นก็เปลี่ยนอันนั้นลูกสาวกูซื้อให้ก็เลยใช้ตลอดอืม
คน
พวกหนูไปเจอคนขอทานพวกหนูก็เลยแยะอันนี้ไปให้เขาก็ให้เขายี่สิบบาท
เออ เออจริงๆไม่ต้องซื้อของเยอะแบบนี้หรอกอืม
เอามาจากแพลวยี่สิบบาท
เออเอาเค้กแบ่งกันกินเลยนะเพราะว่าเดี๋ยว ให้เธอได้กินเค้กครูกินไม่ค่อยชอบกิน อืม
คุณเจ๊บอกคุณชอบกินช็อกโกแล
แต่ครูเซฟบอกว่าว่าครูใหญ่ชอบกินช็อกโกแลตเยอะ
ต
มี
อ้าวครูเซฟอ่ะ
เป๊ะ
เออใช่ครูครูกินแต่น้ำพริกอะไรนู่นแหละพวกลูกครูกินแบบนั้นเนาะ
โอ้โห
รสส้มครูชอบกินรสส้ม
คน ครูยุคโบราณเนาะเออ
ๆเซฟบอกว่า
แล้วครูแล้ว
เออ
อย่าครีมเยอะแต่เอาช็อกโกแลตเยอะ
ครูเขาเขาคิดว่าครูรู้แล้วครูอุ้มครูมาอุ้มไอเอ็มอ่ะ
อยากกินเยอะ
เออ
เอาช็อกโกแลต
เอ็มเสื้อ
เอา
เยอะ
เพื่อนหมด
ครูครูเห็นเลือดแล้วครูบอกว่าโอ้มันคือเด็คือเออมันคือเด็
เขากับที่
นอนหงายไปเห็นเลือดอยู่ว่าว่าโอ้ปั๊บ
นึกว่าครูจะไม่เชื่อ แข็งเลย
ฮะ
ครูครูแบบโอ้
ผมแข็งละไปกลับบ้านไปไปสระผมเด้อ
เมื่อกี้ครูใหญ่มันจะร้องไห้เลยอะ
เอามันเอาทำเธอคิดว่ามันเป็นต้องแบบนั้นครูก็ต้องรับผิดชอบไง
โอ้โหน้ำตาไหลเลย
เออ
สภาพตอนตบกู
ครูหน้าตา
แล้วดูคนรีบอ่ะอันนั้นยังไม่ได้เก็บเลย
ไม่น่าเชื่อเลย
เออเอาเอาเออเอา
มันลก
พอพอแล้วเออ